Okay.
ข่าวดีข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ยกให้กับข่าวรัฐมนตรีแรงงานไทยบินไปเซ็น MOU จัดส่งแรงงานไปทำงานประเทศซาอุดิอาระเบียครับ เมื่อปลายเดือนมกราคมปี 2565 ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียพร้อมกับข่าวดีซาอุต้องการแรงงาน 8 ล้านตำแหน่งครับไม่รอช้า 2 เดือนต่อมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเยี่ยมชมระบบการให้บริการสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียนายฟาฮัดบินอัลเจอรามานอัลเจอราเดลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซาอุดิอาระเบียให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแลกเปลี่ยนข้อมูลเทคโนโลยีและนวัตกรรมมุ่งยกระดับการบริการด้านสุขภาพแก่ผู้ประกันตนอย่างรวดเร็วทันสมัยทัดเทียมและทั่วถึงครับเมื่อเวลาแรงงานมาทำงานที่นี่จะได้ไม่มีปัญหาครับ จากนั้นนะครับไฮไลท์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานร่วมพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านแรงงานกับนายอัมมัดบินสุไลมานอัลยอยิฮีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมของซาอุดิอาระเบียจำนวน2ฉบับครับนายสุชาติชมกลิ่นบอกว่าสาระสำคัญของข้อตกลงด้านแรงงานทั้ง2ฉบับเป็นการตกลงกระบวนการจัดแรงงานตั้งแต่การจัดหาจนกระทั่งการส่งกลับประเทศภายใต้ความร่วมมือในด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ปกป้องคุ้มครองสิทธิของนายจ้างและแรงงานรวมไปถึงการบังคับใช้กฎระเบียบอย่างเคร่งครัดครับ
แรงงานที่เราจะส่งมาเนี่ยมันจะต่างกับเมื่อสมัยที่คุณพ่อผมมา เมื่อสมัยเมื่อ 30 กว่าปีแล้วเนี่ยมาก็เป็นเหมือนกรรมกร ลูกหลานเรามาในวันนี้ไม่ใช่มาแบบกรรมกร มาในกึ่งทักษะกึ่งฝีมือ สวัสดิการดีมากในวันนี้แล้วก็ได้เงินเก็บเงินได้ แล้วเราก็เอาองค์ความรู้ที่เราได้ไปใช้ที่ประเทศไทย
แก้วประวัติศาสตร์สำคัญที่จะทำให้แรงงานไทยเดินทางไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ช่วงถามแรงตอบแรงโครงการก่อสร้างคอนโดเดอะไฮเดเฮริเทจทองหล่อหน้าถนนสุขุมวิทระหว่างซอยสุขุมวิท 59 และสุขุมวิท 61 นะครับโดย Property Perfect ก่อสร้างได้ประมาณ 20 ชั้นแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับฝนถล่มลมกรรโชกแรงเหล็กนั่งร้านอุปกรณ์ก่อสร้างปลิวตกใส่ข้างๆบ้านกระจกแตกฝ้าเพดานหลังคาเปิดล่าสุดนะครับเจ้าของบ้านฝากขอบคุณมาช่างมาซ่อมให้แล้วแต่ก็ขอร้องพายุฤดูร้อนยังอีกนานมันตรวจตราโครงสร้างก่อสร้างด้วยนะครับเจ้านายปูนปูน